สวัสดีค่ะ ช่องไลท์ทาโร่ยินดีต้อนรับนะคะแม่หมอ Net แล้วแต่ไพ่จะบอกเนาะวันนี้เป็น random ความรักนะคะ มาดูกันว่า คนที่อ่านไม่ตอบนะคะ เป็นเชิงความรักเนาะแม่หมอถาม คนที่คุยกันสถานะ ทั้งโสดทั้งไม่โสดเลย แล้ว อ่านแล้วไม่ยอมตอบ คืออย่างไร คนที่สงสัยอยู่ ให้คุณไพ่ช่วยเคลียร์ใจเนาะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะย้ำเหมือนเดิม คุณไพ่เป็นแนวทางพิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะ มาดูก่อน แชทหนักทางใดทางหนึ่งเลยทีเดียว10ไม้เท้า คุณกล้องไม่ค่อยชัดนะต้องขออภัยด้วย10ไม้เท้า The Empress หนักฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งเดียว ฝั่งหนึ่งก็มีใจที่จะทำงานในความสัมพันธ์เนาะ สี่เหรียญโอเค จ้ะ เปิดซ้ำไปก่อนเนาะ เป็น ลักษณะความรักหรือคนคุยกันนะคะ ที่หนักไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะ แล้วก็มีคนที่ทำงานหนักในความสัมพันธ์อยู่ฝั่งเดียว มีความ สัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีต่อกันด้วยแหละ ดีต่อใจ มีฝั่งหนึ่งคลั่งรักมาก ฝั่งหนึ่งคลั่งรักมากคือมากห่วงมากฮะ เข้าขั้นว่าเทิดทูน เทิดทูนอีกฝ่ายหนึ่งเลยทีเดียวเป็นความรักในเชิงที่ มันมีฝั่งหนึ่งที่ให้มากกว่าน่ะ <coughs> แล้วทำไมเขาถึง เป็นสถานการณ์ลักษณะนี้เนาะ แล้ว ทำไมเขาอ่านแล้วไม่ตอบอ่านแล้วเงียบไปเลยอะไรแบบนี้คนรอก็รอหลายวันแล้ว รอหลายวันแล้วนะไม่ได้รอเป็นชั่วโมงนะรอหลายวันแล้ว3 วันขึ้นไปอะไรแบบนี้เป็นลักษณะของการรอมา3 วันขึ้นไปแล้ว เห็นแหละอ่านแล้วแหละรู้สึกดีแหละ แล้วไงราชา เด็กถือเหรียญ <coughs> 1ถ้วย ก็อยากตอบแหละแล้วเดี๋ยวมาตอบ ปล่อยให้คิดถึงปล่อยให้ <laughs> คิดถึงเล่นอ๋อซะงั้น ถามว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คิดถึงไหมคิดถึงไหมอยากตอบไหมก็อยากตอบนะ The Moon ขออภัยกล้องไม่ชัดจริงๆวันนี้พยายามปรับโฟกัสแล้วแต่มันยังไม่ชัดเดี๋ยวแม่หมอค่อยทำกล้องใหม่ คงต้องปรับคุณภาพกล้องใหม่แหละเอามาบ่นให้ฟังอีกจ้ะ โอเคต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันนั่นแหละคุณเคยทำแบบนี้กับเขานะ ไพ่ออกมา ว่า เขาฟ้องว่าคุณเคยทำแบบนี้กับเขา เคยอ่านแล้วไม่ตอบปล่อยให้เขาคิดถึงปล่อยให้เขากังวลใจปล่อยให้เขาคิดมากอยู่ ฮะ ก็รักกันแหละ สรุปแล้วอะใจตรงกันรักกันคิดถึงกัน ก็ทำให้รู้บ้างว่าคนที่รักคนที่รออะคนที่เขามีใจที่ให้ความสำคัญอีกฝ่ายหนึ่งอะ ให้ความสัมพันธ์เอ้ยให้ความสำคัญกับอีกฝ่ายมากๆอะความรู้สึกมันเป็นอย่างไรเอาอยากทำให้รู้บ้างว่าความคิดถึงนะ เวลาคุณเคยทำอย่างนี้กับเขาอะ เคยอ่านข้อความเขาแล้วไม่ตอบเขาอะแล้วทิ้งไว้หลายๆวันน่ะเขารู้สึกอย่างไร เป็นกรณีนี้นะถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เดี๋ยวเขาก็ตอบ <laughs> เขาพอใจแล้วเดี๋ยวเขาก็ตอบ แก้เผ็ดเขาเรียกว่าอาการแก้เผ็ดเนาะ อัศวิน ถือดาบเดี๋ยวเขาก็ตอบมา เป็นลักษณะของอาการแก้เผ็ดนะคะ <laughs> โอ้น่ารักกุ๊บกิ๊บไปอีกจ้ะกุ๊บกิ๊บกันไปเนาะ อ่ะขอสรุปความสัมพันธ์ให้กับความสัมพันธ์นี้นะ3 ใบ เป็นในทิศทางไหนโอเคเก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า The Emperor โอเค เดี๋ยวเขาก็ตอบ ก็เล่นหนักเล่นใหญ่อยู่นะรอบนี้น่ะ เฮ้อ3 ถ้วยเดี๋ยวก็กลับมามีความสุขกันเหมือนเดิมอ่ะฮะ มาคุยมาอ่อยมาเอี่ยวมาให้ความสำคัญกันเหมือนเดิม แก้เผ็ดหนักอยู่ตอนเนี้ย <coughs> เป็นลักษณะของคนรักที่แก้เผ็ด กันหนักอยู่เนาะดัดหลังกันเลยทีเดียว10 ดาบ ก่อนหน้านี้เคยไปโปรยเสน่ห์หว่านเสน่ห์หรือเช็คเรตติ้งอะไรมาหรือเปล่าถ้าเขาพบเจอว่าคุณไปเช็คเรตติ้งอะไรนี่ระวังเขาแก้เผ็ดคุณหนักเนาะดัดหลังกันเลยทีเดียวไปออกมาเป็นประมาณนี้นะความสัมพันธ์ ฉะนั้นก็ ขอให้ความสัมพันธ์นี้ก็ไปกันได้ด้วยดี มีความสุข หัวใจฟูมีเรื่องให้หัวใจฟูเข้ามาหา กันทุกวันนะคะ ก็ให้สถานการณ์นี้ผ่านไปโดยเร็วเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ